กราบสวัสดีค่ะ คุณตาเลี้ยงงัวค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ งวดเบิ่งหันนั่นก็บ่ได้มาติดตามคุณตาเลี้ยงงัวเนาะคุณตาเนาะ
แม่นบ่มีไผมาหาตาดอกเข้าเว้ยความฝันตาก็ไล่อยู่ตัวล่ะ
ค่ะ
ไล่อยู่หันบ่ได้หลาย <laughs> จังว่าโอ้ยคิดเห็นบ่าวแอมบ่าวแอมบ่มามื้อนี้พอดีป้าบนมายังว่ารอบสองนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอบงวดวันที่สองเนาะ
ค่ะ
พอดีเดี๋ยวป้าบนเลย
ค่ะ ฝันแล้วแม่นบ่คุณตา
ฝัน โอ้ยฝันจังซี่ <coughs> ในความฝันของคุณตาเนาะ
ค่ะ
ตากะอยู่เฮือนนี่ล่ะบาดนี้ได้ยินเสียงรถมันหลังมันเกี่ยวเข่าอยู่นะตามธรรมดารถสิเกี่ยวเข่าเดือนเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้นอนอยู่ก็ได้ยินเสียงรถเสียงรถเกี่ยว
ค่ะ
มันเกี่ยวเขาวุ่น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 อยู่ทงหน้านะ
ค่ะ
บัดเทื่อนี่ได้ยินเสียงรถเดียวก็อะคือมิดไปนอว่ะบาดนี้หลังขึ้นรถบ่ไปจักเทื่อว่าลงไปเบิ่งรถก็น่าว่ะ
ค่ะ
รถเขาเจ้าอันน่ะว่า
ค่ะ
บาดลงไปรถมันติดลม
รถติดลม
รถเกี่ยวเขานั่นติดขี้ตมขึ้นบ่ได้จังว่าเขาเอาไม้งัดไม้หนุนขึ้นสนั่นอยู่ตากันเลยว่าโอ้มันติดตัวนี่เลยว่าเพราะมันบ่ได้ยินเสียงมันหลังแดนจังว่าตาสงสัยมาเบิ่งกันนะมันเป็นอิหยังเขาซุ่มกันอิหยังวะ
ค่ะ ค่ะ
บัดเทื่อนี่ก็เลยพ่อใหญ่ก็เลยมานั่งอยู่ห่มมีต้นไม้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้เหิงเติบเขาลุกขึ้นบืนขี้ตมขึ้นขึ้นรถหอไปเลย
รถเกี่ยวนั่นหอ
แม่นในความฝันนั่นน่ะมันบ่ได้หอขึ้นไปเลยว่าซั่นจ้าเออหอบาดนี้มันมีอีหยังตกลงมานะตกลงออกจากก้นรถน่ะ
แปลกเนาะ ค่ะ
บาดนี้เจ้าของเรานั่นมานั่งอยู่กับตาห่มไม้นะรถรถมันหอไปแล้ว
มีผู้ขับบ่เทิงรถ
มีนะเนาะนี่
หอเทิงคนขับขึ้นไปเลย
หอทั้งคนขับขึ้นไปด้วย
ค่ะ
บาดนี้มันก็ของมันคูออกจากก้นน่ะนะมันมีหยังมันคูออกจากก้นทั้งพ่อใหญ่นี่ว่า
ค่ะ
บาดนี้เจ้าของเรานี่ว่าเบิ่งสิไปเบิ่งกันมันมีหยังแล้วว่าบัดเทื่อนี้เราก็เลยย่างออกจากตาไปนะ
ค่ะ
ออกจากตาไปนั่นไปเบิ่งแล้วเราจับมาจับมันเด็กถ่ายมันเด็กทะเบียนมันบอกง่ายๆซะ
เลขทะเบียนรถเกี่ยวแม่นบ่คุณตา
เออหรือเด็กทะเบียนรถเกี่ยวบาดอันนี้ตัวมันตกลงป้ายทะเบียนมันเราว่าเจ้าของเรานั่น
ค่ะ
เออแต่ที่เบิ่งพ่อใหญ่ตัวเลยว่ามาเบิ่งมานั่งเบิ่งนำกันมันมีเด็กอยู่เจ็ดห้าหกเด็กทะเบียนมันนะ
เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหกบาทนี้เจ้าของเราเลยว่าโอ้ยมันสิเป็นเด็กอยู่บ่พ่อใหญ่เราเว้ากับเฮานะ
ค่ะ
จักแล้วเว้ยทางตานั่นว่า
ค่ะ
ข่อยนั่นว่ามันสิออกหกเก้าศูนย์นะเที่ยวนี้ทั้งเจ้าของรถเราว่า
แต่ว่าเจ้าของรถนั่นบ่มักเลขทะเบียนตกลงมา
แม่นเจ็ดห้าหกเลขทะเบียนรถลาว
ค่ะ
มันสิเป็นเลขอยู่บ่ทางเราว่า
ค่ะ
ห่วยมันบ่แน่ได้ทางตาน่ะมันอาจสิเป็นได้เขาให้โชคเฮาบ่จักตัวเรว่านะ
ค่ะ
ในความฝันนั่นล่ะ
ค่ะ
บ่แม่นมันสิออกหกเก้าศูนย์บ่เราว่า
หก
เลข
หกเก้าศูนย์
เออเจ้าของรถนั่นว่า
ตัวนี้เรียกเจ้าของรถเพิ่นเพิ่นคิดมักแม่นบ่
แม่นเหิงแต่มันเชิญมาตกอุบลงรถนั่น
ตกลงตันหนาคุณตาบ่
แม่นตกอุบลงมาแต่เทิงฟ้าพุ่นโอ้ยมันนี่แหละเขาว่าความฝันมันก็ฝันไปตัวที่ตัวแดน
ค่ะ รถคันบักใหญ่ก็ฮ้อไหลเนาะ
เออรถคันบางใหญ่มันหอขึ้นเลย
ค่ะ
เท่านี้ล่ะความฝันก็ได้บาดนี้หูเมื่อขึ้นมาโอ้ยฝันเห็นรถเกี่ยวเกี่ยวเขาว่าเบาบอกกับยายนะตื่นขึ้นมา
ค่ะ
แจ้งมาแก่สู่ยายฟัง
ค่ะ
ก็เลยได้เด็กเจ็ดห้าหกเด็กป้ายทะเบียนมันหลุดออกจากก้นรถทั้งตาบอกกับยายนะ
ค่ะ
นี่บ่แม่นความฝันนี่บอกสู่ยายฟัง
หูเมื่อขึ้นมาก็เว้าสู่ยายฟังเลย
เออ บ้านนี้เจ้าของรถนี่มันมาหกเก้าศูนย์มันว่าเออมัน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 ว่าบ่แม่นตัวนี้บ่มันว่าบอกกับยายนะบ้านนี้ยายก็ได้ว่าห่วยลองเบิ่งเด้อเฒ่าเอ้ยเราว่า
ก็เพราะ ค่ะ
ที่ลองเบิ่งอยู่ทั้งตานั่นว่าก็พอดีบังเอิญป้าบนก็มาก็พอดีลงนั่นน่ะให้
พอดี
เอฟ ซี เอาไปลองเบิ่ง
ค่ะ แต่ว่าเลขของคุณตาฝันนี่ คุณตานี่มักตัวใดแฮงค่ะ
พ่อใหญ่นี่บ่พ่อใหญ่นี่มักอ้ามักหกเลยเที่ยวนี่
เที่ยวนี้หกมาแม่นบ่ค่ะ
คิดว่ามันสิเด่นหกคันหกก็สิหกเก้านี่แหล้วพ่อใหญ่ว่าได้เลขสองตัว
ค่ะ
แต่ว่าเลขหมอนั่นมันเป็นว่าหกเก้าศูนย์
ก็บ่ไกลกันเนาะ
บ่ไกลกันแต่ว่าเล่นแล้วเราหกนี่เด่นแน่นอน
ค่ะ
ในใจ
มักหกเก้าตัวนี้ก็ห้าหกเนาะ
เจ็ด เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหกหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะปินขึ้นปินลง
เออแม่นคันสิคันสิหมุนหัวขึ้น
ค่ะหมุนหัวขึ้นแต่ว่าก็
เออ หมุนหัวลงมันก็เป็นเก้า
ค่ะ แต่ว่าตัวหนึ่งขึ้นหกตัวหนึ่งขึ้นห้าเนาะเจ็ด
เออแต่ว่าพ่อใหญ่นี่มักมักนำเลขเจ้าของรถมักเลขหก
ห้าหก มักหกเก้าศูนย์เนาะ
ใน เออหกมักหกเก้าศูนย์
ค่ะ มักหกเก้าศูนย์คุณตาว่างวดนี้เด่นหกเนาะ
นี่ล่ะ แม่นก็อาจจับเก้ามาใส่ลองเบิ่ง
ค่ะ
อืมอาจสิเป็นหกเก้าศูนย์คือความเจ้าของรถเขาว่าก็เป็นได้
ค่ะ
นะก็เท่านี้ละป้าบนความฝันของตาก็หลาย
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตากะมีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
เออมีส่ำนี้ให้ เอฟ ซี เอาไปมันหมานสุกโศกเวิงหกเก้าศูนย์นี่
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่คุณตา
เอาไปลองเบิ่ง
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะคุณตาค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาสรุปตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะ คุณตาเลี้ยงงัว เพิ่นฝันว่ารถมาเกี่ยวข้าวค่ะ รถมาเกี่ยวข้าว หอลอยขึ้นเทิงฟ้าค่ะ หอลอยขึ้นเทิงฟ้าเนาะค่ะ เลขป้ายรถตกลงมาค่ะ เป็น เจ็ดห้าหกค่ะ เจ้าของรถเกี่ยวนั่งอยู่ว่าออกบ่ เจ้าของรถเกี่ยวมักหกเก้าศูนย์ค่ะ มักหกเก้าศูนย์ คุณตาเลี้ยงงัวเพิ่นก็เลยเด่นหกค่ะ งวดนี้เพิ่นเด่นหกเนาะค่ะ เลขของคุณตาเลี้ยงงัวค่ะ วันที่สองพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากช่อง ป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางความฝันหรือว่า ตัวเลขเด็ดๆดีๆป้าบนคนอีสาน กาสิหามาให้ท่านผู้ชมทางบ้านไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสาน กามีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่ง ปังปังกับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ